1 2 3ว้าวดู
Papapha มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้ Papapha นะคะจะมาสอนทุกคนทำสไลม์วอฟเฟิลกันค่ะ แต่ว่าเราจะทำเป็นสีแบบหลากหลายลุ้งๆอะไรอย่างนี้นะคะถ้าใครอยากดูแล้วขอกันแค่1ไลค์เท่านั้นตามไปดูกันเลยค่ะตอนแรกนะคะเราจะนำปูนปลาสเตอร์มาผสมน้ำเนาะ Papapha จะใส่ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะดูก่อนให้เท่าๆกันเนาะมันจะได้หรือเปล่าอ้าว นี่อันนี้นะ1ช้อนโต๊ะค่ะ ก็2ช้อนโต๊ะ แล้วใส่น้ำไป1ช้อนโต๊ะก่อนนะ พอได้แบบนี้นะเราก็คนเขาให้เข้ากันค่ะคนน้ำกับปูนให้เข้ากันนี่ค่ะประมาณ2ต่อ1นะงั้นเราใส่เข้าไปอีกค่ะ แล้วเราก็จะใส่สีลงไปค่ะสีชมพูนะคะ โอ้พอใส่สีแล้วเขาหนืดขึ้นมาค่ะทุกคน เพราะว่าฉะนั้นเราต้องใส่น้ำลงไปอีกปะ โอเคค่ะได้เนื้อนัวๆแบบนี้นะคะไม่เหลวแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปเราก็จะมาเทลงบล็อกเลยค่ะ Papapha จะทำเหมือนกันหมดอย่างนี้นะแล้วเราก็จะเทลงบล็อกไปแต่ละสีแต่ละสีกันค่ะนี่นะเป็นบล็อกวอฟเฟอร์ของเราเนาะตอนนั้นที่เราเอาไว้ทำสกุชชี่เทลงไปเลยค่ะ โอ้เหมือนทำขนมเลย ได้แล้วค่ะ1สีเนาะเราจะทำให้มันเหมือนกันแล้วเราก็ต้องรอให้เขาแห้งนะคะประมาณสัก2ชั่วโมงได้หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวลองจับเวลาดูค่ะ ทาด้าตอนนี้นะคะเราก็ได้ปูปลาสเตอร์ครบทุกสีแล้วค่ะโอ้ทำก็ทุลักทุเลนิดนึงเนาะเราจะรอให้เขาแห้งนะแล้วเดี๋ยวเรามาแกะออกจากบล็อกกันค่ะมาค่ะระหว่างรอเนาะเดี๋ยวเราจะมาทำสไลม์รอกันเลยนะคะเราจะใส่สไลม์ไม่ใช่ <laughs> เราจะใส่กาวน้ำใสลงไปในถ้วยเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไป5ช้อนโต๊ะนะคะ เขาให้เข้ากันค่ะน้ำกับกาวนะ โอ้โหใสมากจากนั้นก็ใส่น้ำยาทำสไลม์ลงไปนะคะ คนไปด้วยเทไปด้วยเทไปด้วยคนไปด้วยเป็นไงคะว้า ปะโอ้น่าเล่นน่ะสไลม์ยังไม่เข้ากันเป็นสไลม์ใสไปเลยค่ะทุกคนเต้นรำเต้นรำกับสไลม์หน่อยเต้นรำนี่ค่ะทุกคนสไลม์ของเราใกล้ได้แล้วเหมือนน้ำแข็งเลยดูสิน่าเล่นปะล่ะโอ้ คือมันมีความหนึบหนับหนึบหนับอะสไลม์น้ำใสเนี่ยใส่กับน้ำยา Papapha นี่คือเนื้อดีมากเวอร์วังสุดๆนี่นะคะเราได้สไลม์มาแล้วนะคะก้อนหนึ่งเราก็จะใส่ดินเบาสีขาวลงไปค่ะเพื่อเพิ่มความแบบแน่นขึ้นเนาะอันนี้ถ้าดึงแรงๆมันจะขาดนะเดี๋ยวดึงให้ดูอุ๊บอ้าวไม่ขาดเนี่ยมันจะประมาณนี้เนาะแล้วแต่จังหวะการดึงนะคะมันก็จะมีความขาดค่ะก็จะใส่ดินเบาลงไปนะคะสีขาวแบบนี้นะนี่ค่ะเราทำดินเบาก้อนหนึ่งนะวางลงไปเลยเล่นกับสไลม์ดูว้าว เหมือนไหมจริงๆแล้วเขาจะใช้ดินเบาแบบไดโซทุกอย่าง60 บาทเนาะแต่ว่าเราไม่มีค่ะเราต้องใช้ดินเบาแบบนี้ไปก่อนนะคะแล้วก็จะขยำเนาะสไลม์ที่เราได้นะเขาก็จะเปลี่ยนจากสีใสนะคะเป็นสไลม์น้ำขุ่นแล้วมันก็จะเป็นอีกเนื้อหนึ่งค่ะมันจะไม่เหมือนสไลม์น้ำขุ่นนะ มันก็จะเก๋ๆไปอีกแบบค่ะนี่ค่ะ เห็นปะมันจะมีความนุ่มเหมือนวิปครีมค่ะ นี่จะมีความเป็น texture ที่แบบหลากหลายค่ะเอามาขยำที่หลังจากเนื้อที่เขาไม่ค่อยยืดเท่าไหร่นะคะเขาก็จะกลายเป็นสไลม์น้ำขุ่นที่มันดูยืดยืดขึ้นมาทันทีเลยแปลกปะล่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาสไลม์สีขาวนี้นะคะมาผสมสีให้ได้ครบทุกสีเหมือนที่เราทำวอฟเฟิลเลยค่ะให้เป็นสีรุ้งแบบนั้นเนาะนี่ค่ะแบ่งสไลม์เป็น5ก้อนแล้วน่าเล่นปะล่ะแค่ใส่ดินเบาลงไปเนาะสไลม์ก็น่าเล่นขึ้นมาทันทีเลยเดี๋ยวเราผสมสีกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนไม่อยากจะโม้เลยว่าเนื้อดีมากเลยอ่ะ <laughs> เนื้อนุ่มสีสวยน่าเล่นมากน่าเล่นสุดๆเลยมาเดี๋ยวเราจะมาแกะไอตัวที่เราทำเอาไว้กันเนาะนี่นะคะหลังจากที่ Papapha จับดู2อันนี้มันไม่แข็งค่ะสีชมพูกับสีเขียวเนี่ยน่าเสียดายมากแต่นอกนั้นนะมันแข็งนะเรามาดู สีฟ้าโอ้สีน้ำเงินสวยมากอะ่ะสวยเงามากค่ะทุกคนอันนี้สีส้มนะทาดาโอ้โห สวยค่ะเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมเลยนะนี่สีเหลือง ว้าวสวยหมดเลยส่วนสีเขียวกับสีชมพูไม่แข็งค่ะดูเราอาจจะใส่ปูนน้อยไปนะอุ้ยสีเขียวแข็งนิดนึงว้ายเละ สรุป2อันนี้ทำไม่สำเร็จนะคะทำได้แค่3อันเอง น นี่3อันเนาะ ไม่ครบพวกอะทำยังไงดีอะไม่เป็นไรมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยเราก็จะทำให้เขาเป็นแบบนี้นะคะวิธีเล่นเนาะหงายเขาค่ะแล้วก็ใช้สลามนะคะค่อยๆยืดแล้วก็วางปิดไปค่ะแบบนี้ยืดโอ้โหน่าเล่นมากค่ะทุกคน ยืดยืดแล้วก็ยืด นี่ได้แล้วเห็นไหมคะเราก็ทำให้เขาเป็นครึ่งวงกลมค่ะครึ่งวงกลมมาพร้อมไหมเดี๋ยวเราจะมาดึงกันเลยค่ะบีอย่างนี้แล้วกันนะบีขึ้นมาเลยแล้วกันนะคะพร้อมไหมคะ1 2 3ว้าวดูโอ้โห โอ้โห น่าเล่นมากดึงยืดโอ้มันเป็นเหมือนปังยืดเลยอะทุกคนดู ยืด นี่และเดี๋ยวเราจะหักวอฟเฟิลของเราเลยนะคะพร้อมไหมคะ1 2 3นี่หักเปาะเลย เปาะเปาะโอ้แล้วเราก็เอามาผสมกับสลามอีกนะดูดิมันเหมือนคล้ายๆช็อกเลยอะค่ะทุกคนเขาอาจจะทำมาจากช็อกทำมาจากอันนี้หรือเปล่า ดูบีแล้ว แสดงว่าเราจะต้องใส่ปูนเยอะๆหน่อยนะเนี่ยถ้าใส่ปูนน้อยเนี่ยไม่ได้นะคะก็ขยำเลยนะคะ สีสวยมากดูดิ โหรวมกันแล้วสีสวยอลังการงานสร้างสุดๆเลยจ้า นี่ <laughs> ดูนะ จิ้มไม่ได้เลยอ่ะยืดอย่างเดียวค่ะตอนนี้ยืด ยืดสวยดูว้าวกรุบกรุบกรอบกรอบเหมือนมันมีอะไรอยู่ด้านในเนาะเป็นกรุบกรุบกรอบกรอบค่ะทุกคน นี่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้อีกคลิปหนึ่งเนาะเป็นแชร์สูตรสลามนะคะใครจะได้รับเลือกนะติดตามให้ดีค่ะสำหรับคลิปนี้ Papapha เรียบร้อยแล้วนะคะอยากให้ Papapha ทดลองทำสลามอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปนี้เนาะถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ